ผู้ใดมาเนาะอุ้ย สวัสดีค่ะมาดามโมโพนะคะ สวัสดีค่ะ อ๋อ เด็กๆ
มาดามมานะท่าน
สวัสดีค่ะมาดาม
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
มาดามมา สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดมาจังไดมาดาม
อยู่ดีไม่แห้ง
อยู่ดีมีแห้งแข็งแรงร่ำรวย
แมนร่ำรวยขนาด
มีแห้งอยู่บ่
เมื่อฮะ
มีแห้งบ่ได้มี
อันอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
<laughs> อยู่ดีไม่แห้งอยู่
เออ
มันแม่นอยู่อ่ะ
เป็นจังไดมาจังไดคือว่าได้มา
มาท่องเที่ยวมารับรางวัลนำ
อ๋อลืมไปเลยนี่นี่
เฮ้ย
มารับรางวัล
<laughs> มารับรางวัลมามามากินน้ำนี่แล้วเอาทุกคนเลยนะคะนี่
ยาย
ให้ทุกคนเลย มามา
อ่า
คุณยายมาดามมาให้มา
ตาแพนกินน้ำก่อน
มันคือมานเทเด็กน้อยสองตัวนี่
คุณยายคุณยายมาดามมาแล้ว
มา มากินเลยค่ะ
น้อยสองตัวนี่มันคือมานเทมากกันดู
อยากได้อะไรก็เอาคนละขวดแต่น้ำเปล่าของคุณป้านะลูก
เออ
ป้าก็บ่ได้เป็นคุณยายนะของคุณป้านะ
กินเลย
มาดามมา
เลือกเอาหนูอยากได้อะไรเอาคนละขวดลูกมันมีแค่นั้นแหละ
พร้อม ให้เด็กน้อยสองตัวนี่พอดีเลย
เออเอาเด็กน้อยก่อน
เออ
ผู้เฒ่า
ขอบคุณค่ะยังลูก
อ่าขอบคุณค่ะด้วยเออ
อืมโอ้โตคือเอาตัวใหญ่แท้
เอาคุณเพน
ครับครับ
กินน้ำค่ะ มีน้ำบริการนะคะ กินเลยอยากได้กินน้ำยังก็กินเลย
เป็นอย่างนี้ลูก
มาดามก็เอาน้ำมาแจกทีมงานนะพี่น้องเลย
เออกินค่ะ
เออหมดแล้วบอก
ยังละครบทุกคนละ
ยังบอกโอ้เลี้ยงแถวต่อไปสินะ
มาดามจมอยู่ได้
เอา
ผมจมลงไปให้
เออจงนมมาให้อยู่สันเอา
เออ
ได้ได้ครบคอยเด้อ
แล้ว แล้วเจ้าเด้เจ้ากินนี่ยังบัดนี้
เอานี่ได้น้ำปลาเอาพัดใจ
เอ
โอ้
อ
ยยาสูบเนี่ยไว้ให้ไอ้นั่นน่ะนะ
เออไอ้ที่บ้านนั่น
พญาย ตาแขก
เออ
ที่บ้าน
ตะแคกเนี่ย
เออแจก
ฝากให้เราเนี่ย
แจกยาสูบ
เอาฝากให้เราเนี่ยอย่า
เอาเจ้าก็บัญญัติเห็นจังก็หายแล้ว
ย่ำได้สิเห็นเรา
บ่จักแล้ว
โอ้
เดี๋ยวเราก็มา
ยขอยสิว่าขอยติดยาหรือบ่ฮะ
เดี๋ยวเราก็มา
ย่างมดมืออยู่สัน
อืม
เอา
เอา มาดามมาก็ดีแล้วเดี๋ยวเรามีอะไรจะให้นะท่าน
ตอนนี้อยากเข้าห้องน้ำปวดเยี่ยวมาก
ไปเยี่ยวกันบ่
ไปเยี่ยวก่อนขอร้อง
เอาไปไปเยี่ยวกันไป
ไม่ไหว
ระวังด้วยของมัน
ว่าแล้วว่าแล้วต้องคิดถึงป่าข้าวโพด
อืมป้า ป้าข้าวโพดไป
เออ
หลานเพิ่นงามๆเนาะหลานเจ้าน่ะ
เออ มันดื้อได้มันงามแต่มันดื้อได้
แต่ แต่ว่าน้องอะแบบ
เออ
เวลาเข้ากล้องเนี่ย กับตัวจริงตัวจริงสวยกว่า
มันขี้ไล่ละ
อืม อืม
ขี้ไล่ทั้งสองอะละ
เฮ้ยมีหมาด้วย
แล้วแต่ท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มีน้องหมามาด้วยเดี๋ยวเลี้ยงหมาก่อนใจเย็น
อืม
เลี้ยงหมาก่อนนะ ก็หมามันจ่อยอ่ะ เดี๋ยวเอากับข้าวให้น้องหมาก่อน
ฮะ
ยังกินยังไงกินตอนแรก
เอาข้าวให้น้องหมาก่อน
เปิดบ่ได้เด้เฮ้ย
มาดามก็จะเลี้ยงหมาก่อน
ให้หมาก่อน เดี๋ยวเรื่องของเราไว้ทีหลังเอาให้หมากินก่อน
ได้มาตัวไหน
โอ้ย เดี๋ยวหมามันหนี นี่ ไหนอ่ะมันมันหนีแล้วบอก
เออ ไม่ได้บอกมีบอกบอก
เออวันนี้เด้อจะเฝ้าหนีได้
จักหนูบ่เห็นหนมานะแหม่
ใส่มาดามคู่จาก
ใส่ละมา เฮ้ยละมันไปใส่แล้ว
ไม่ได้หมาอยู่
จากได้เขาบ่ได้เห็นหมาได้อข่อย
บ้าจะได้จังเอ้ย
โอ้พี่พูดมาก่อน
มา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้มันยามหมาคนเนี้ยมันลูกลูกมันหลายมัน
โอ้ยอันนั้น
ลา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 มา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 
เจ็บมันอะนะมันหา บ่ได้
อ่ะอยู่นี่อ่ะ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  อยู่นี่เด้อใครว่างวันนี้เด้อมานี่นะอ่ะอ่ะนี่อ่ะ เออว่างวันนี้เด้อ
ออกมาเจ้าน่ะ
มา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 คอยสิไปแล้วล่ะ ไป คนรักหมาเท่านั้นที่จะเข้าใจ กินเลยนะเดี๋ยวมันก็กินแล้ว เนาะกินเลย ของแสบ
อะไรนะ
กินแล้วนมมันก็หลายหลายเลย
เออห้องน้ำก็แป๊บนึง
นางคือเจ็บหนัก
มันจะเอาอันน้ำอีกมาบ้านบ้าน
เออพากันไปใส่ละบัด
ขึ้นไปเจ็บอีกก็ได้น่ะ
มาเรียบร้อยแล้วบัดนี้
อุ้ยไปหดสวนน้ำหนา
ไหน
ลมใส่ปากว่าบักลูกนี่ไปก็ลูกแขกเลยเด้ล่ะ
เออ
บ่แม่นเราไปกับซุ่มไม่ยิ่ง
อ่ะท่านมาดามไหนๆก็มาแล้ว
อ่ะ
เรียนเชิญนั่ง
อ่า ให้เราเชิญนั่งเหรอคะ
อ่าเรียนเชิญ
หัวตัวมีแต่พี่บ้าเนาะบ่ให้หัวจะไหน
เออ <laughs>
อันนี้เราท่านก็ม
บ้าก็บ้าสลาด
ี เสื้อจากคุณแม่วารุณีให้คนละสองตัว
โอ้โห
เออคอยกระใส่อยู่นี่
เพิ่นสะออนเฮาเลือก
เราก็ใส่อยู่
เออ
ก่อนเพิ่นเว้าหันคือกันเมื่อนั่นแหละ
โอ้ยเบิ่งคลิปอยู่ โอ้ยคอยสอนเด้
แล้วก็แล้วก็ฝาก ฝากเอาไปให้อันสาว
สาวนางสาวดา
นางสาวดาแล้วก็อัน
ตาวิเชียน
กับอ่า
คุณตา
คุณตา
ค่ะ
เออ เอ้ยแล้วมีของผัวเราบ่ดูเด้
สาธุ
เบิ่งก่อนเด้อ
ได้ได้
ของผัวเรานำบ่ดูเด้ผมก็ลืม
ผัวไผเดี๋ยวนี้
ของ
หัวนางดาบ่มีดอก
บ่มีบ่
บ่มี
ไม่มี เจ้าก็อ่านชื่ออยู่ไป
ไม่มี คุณแม่บารมีอ่ะบอกว่าให้มาดามโพสองแล้วก็
อืม ลูกสาวตาแล้วก็ตาวิเชียน
ใช่
ก็มันเหลือหกตัวหรือเปล่าในนั้นน่ะ
อืม
ผัวผัวเราบ่มี
แม่นแม่น ผัวบ่มีดอก
โอ้ยมันก็ให้ผัวมันคือเก่าแหละ
เออเขารักผัวก็ให้ผัวเขาคือเก่าแหละ
เอาเลือกเลยมาดาม
เดี๋ยววันนี้ของคุณพ่อก็เสร็จผัวอีกบัดนี้
เออ
มามาดามเลือกเอาแล้วก็
เออ
ฝากเอาไปเขาเลย
ได้ได้
อืม
สาธุขอให้คุณแม่บารมี
จากคุณแม่วารุณี
มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
เออ
อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนถูกหวยร้อยล้านเด้อสา
สาธุครับผม
ธุค่ะ ทางนี้ต่อไป
เอา
นี่ของเราเดี๋ยวตัวไหนก็ได้เราอ่ะเราเห็นแล้วล่ะตัวไหน
นี่ หรือว่าเจ้าสิให้เขาเลือกก่อนหรือเจ้าเอาทีหลังก็ได้
เออ เออบ่มีปัญหา
เออ
ก็หอมเอาไหม
เป็นซักให้แล้ว
โอ้สุดยอดเลย
เป็นย่านย่านเฮาบ่บ่ทันใส่เพิ่นก็เลยซักให้เลย
เออโอ้ มักมักมัก
เสื้อ ผ้าคราม
เออ ใส่แน่นอนนะคะไม่ต้องห่วงว่าไม่ใส่ใส่แน่นอนนะคะ
เออ ของผมอยู่ทางในพี่น้องเลย
มัก อืม
ฮ้อน ฮ้อนเลยมื้อนี้
โอเคเนาะ
วันเช้าๆมันส่งสิหนาวก็เลยซ่อนมา
โอ้มันคือ ลม อันนี้ลมห่อนเนาะ
ต้นเดือนสาม
อืม
เดือนสี่สิเขา
เออ
ได้แล้ว
เดือนสี่
อ่ะยังไม่หมดนะท่าน
โอ้ยังไม่หมดอีก
ก็มีอ่าป้าพินเนาะป้าพินก็ให้เงินทุกคนนะท่าน
ค่ะ
รวมทั้งมาดามด้วย
โอ้ดีใจเด้
ทุกคนก็ได้หมดแล้วเหลือแต่มาดาม
เรื่องมาดามโมโพนะคะ
อ่า ให้ตานิดด้วยวันนั้นแล้วก็ป
เออ
นงก็ได้แล้วนะ อันนี้ก็เป็นของมาดามนะเพิ่นฝากมาให้มาดามสามร้อยบาทเป็นค่ากับข้าวอ่ะ
สาม
สามร้อยบาทอ่า
สาธุ ขอให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งเด้
จากบาพินนะ
อ ขอให้เพิ่นร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพกายแข็งแรงนะคะ
เออทุกครับผม จากบาพิน
ไปทางไหนก็มีแต่คนฮักคนแพงสาธุที่ใส่ให้มีเกิดประโยชน์ที่สุดเงินนี่
เออนะ เออ
บ่ได้ใส่สุรุ่ยสุร่ายเด้อแต่ละเทื่อคุณค่าทางนั้นเด้อนี่เพิ่น
นะ เออ แมนกว่าจะได้เงิน
เพื่อเพิ่นสิหาเงินแล้วส่งมาให้เฮานี่บ่แม่น
รับ
บ่แม่นน้อยๆเด้อเฮ็ดเวียกนี่
คันอยู่บ้านเฮาก็ตัดหญ้าเบิดมือก็บ่ได้ได้สามร้อยเนี่ย
เออหมดมือได้สามร้อย อันนี้สามร้อยนี่ เฮ็ดงานเกือบสองมื้อเพิ่นได้เฮาก็ได้ได
ตานิดสามอันตานิดอาทิตย์หนึงเลยยังบ่ทันได้เงินร้อยอยู่
เออ แน่ อาทิตย์หนึ่งเฮาประมาณสองมื้อเฮานี่ สองมื้อนะคะเพื่อสิได้เงินแล้วก็ <laughs> หาซื้อหาอยู่หากินแต่ละมื้อนะคะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
อืมอ่ะ จาก ป้าพินเอาท่านนี่ครับมอบให้
โอ้เก็บไปย่างดีพอละ
อืม
เอาไปบูแซ่จะคืนนึงก่อนจังใส่
ฮะที่เหลือก็ ที่เหลือก็ไปฝากเอาไว้ให้เพื่อนนะเสื้อผ้าก็ได้
สาธุ ค่ะ
จากคุณแม่วารุณี
จากคุณแม่วารุณี
อืมเจอมาดามพอดีก็เลยฝากเพราะว่าผมอันจักย่ำไรสิได้ไปนะก็เลยฝากเพิ่น
ขอให้คุณแม่ นี่นี่
ฝากเพิ่นซะ
นี่เด้
ที่คอยแกะมาค้าง
กสิมาเท่านี้ละ
ฝากให้สาวแล้วนะสาวดาบ่
สนางสาวดา
ที่จะบอก
นางสาวดา
อู้เหลี่ยมสู้เล่าบ่ได้ว่ะ
เหลี่ยมแล้วลายบ่
เหลี่ยมแล้วลาย
เหลี่ยมจัดเนาะเรา
คักขนาดเลยเรา
ทรงทรงคือสิเก่าหาแต่ว่าเหลี่ยมเนาะเก่าหาแบบเหลี่ยมหรือเปล่า
โอ้ เก้าหาเลยเราเหลี่ยมได้
เก้าหาสลัดเราว่าเก่าหาเด้อเราเต็มร้อยเฮาเบิ่งคลิปแล้ว
เออ
มาดามเลยว่าให้เล่าว่าเก่าหาอยู่บ่นางดาบ่เด้อเต็มร้อยเราบอก
ป้าไปนึกเธอไม่ ไปโอ้ยบ่ไปเอ้า
มาดาม
ไม่ก็
อืม
ใจดีเด้อมาดามน่ะ
ไม่กว่าไหนละไปเก้าหาจะนอนแน่แม่ไรดอก เบ้าจายังรู้เรื่องบ่ได้เดี๋ยวตายพี่น้อยช่วย
ไปเบิ่งคลิปมือของหัวเมื่อวาน
เจ้าไปจังไดอู้อาจะใจกันเนี่ยได้
อืม อืม
ยังไงเฮ็ดนั่นเนี่ยเฮ็ดนี่เนี่ยบ่
เธอมันก็ใส่แล้วเนาะเขามันมันแนวหันเนาะ
เออไก่
อืม
สมมุติเราใจก็ใส่แน่ๆไปตัดนี่ให้แน่ๆไปใจก็เออไป
อืม
ตัดแล้วละ
จักเทื่อเอาตัดต้นมงต้นไม้เด้ที่มันหกๆบ้านเพิ่นน่ะเด้
อืม
ก็ตัดซอยเลย น้าก็ดีใจขนาดดีใจเพื่อก็หาใส่ผู้นั้นเดี๋ยวหาใส่ผู้นี้แล้วน้าก็สินั่งพักก่อนไป
อืม เบิ้ง เบิ้งอันเสื้อนี่เอาไปให้ป้าพอดีเลยดูกันพอดีอยากได้แบบนี้อยู่เลยนี่ เออ เป็นอยู่เอาได้
โอ้ยพอได้หัวนะเพิ่นล่ะ ถือสาบ่เถอะ
มาเซยไง
เออเนาะ
เอา
คลิปนี้มาดามโมโคขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดี
โอ้พยานลูกคอยตัดตกเด้แม่
ตอนนี้ก็มอบ
ค่ะ
ฮะ
ให้กับมาดามเลยนะครับ
โอ้ยนั่นนี่
กี่ไว้
ปอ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 
โอ้ย
ขนาดเออฮะ
ป้าหมอนี่
เจาะขนาด
มาแล้ว
ตะเอ
โผมาแล้วบอก